ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เฉินเซี่ยงปลดปล่อยเปลวเพลิงรังสรรค์ที่เป็นความสามารถจากทักษะบัญญัติของเขามันสามารถการันตีได้ถึงระดับคุณภาพของการปรุงยาด้วยเปลวเพลิงชนิดนี้ผสานร่วมกับทักษะสังหารชีวิตและผนวกกับน้ำสรรสร้างทำให้ปราณวิญญาณสมุนไพรที่ขับออกมาจะสามารถควบแน่นเป็นเม็ดยาที่มีคุณภาพสูง ทางด้านผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาคนอื่นๆได้ใช้สมุนไพรจำนวน5ชิ้นเพื่อสร้างเป็นเม็ดยานักพรตปรากฏรัศมีแสงจำนวนเม็ดยาเดียวเท่านั้น แต่สำหรับเฉินเซี่ยงสมุนไพรจำนวน5ชิ้นที่จะใช้ต่อการปรุงเม็ดยาเดียวมันถือว่าเป็นการใช้วัตถุดิบมากเกินความจำเป็น จากคำอธิบายของผู้เชี่ยวชาญในการปรุงยาเม็ดยานักพรตปรากฏรัศมีแสงมีคุณภาพสูงกว่าเม็ดยานักพรตถึง10เท่าตัวจึงทำให้มีราคาที่สูงกว่ามากด้วยวิธีการปรุงยาของเฉินเซี่ยงที่ใช้สมุนไพร5ชิ้นจะให้เขาได้เม็ดยานักพรตมังกรโลหิต15เม็ดยาแม้จะต้องปรุงเป็นเม็ดยานักพรตรัศมีแสงก็จะได้มาในจำนวนเท่ากัน ผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นกำลังทำอะไร พวกเขาไม่คิดจะทำอะไรกับปราณวิญญาณสมุนไพรที่กำลังระเหไปอย่างเสียเปล่าเลยหรือ เฉินเซี่ยงรู้สึกประหลาดใจเพราะในลานการแข่งขันนั้นมีกลิ่นหอมฟุ้งจากการระเหออกของปราณวิญญาณสมุนไพร ปราณวิญญาณสมุนไพรเหล่านั้นระเหออกจากเตาปรุงยาของผู้เชี่ยวชาญเป็นจำนวนมาก ซึ่งในแต่ละเตายานั้นมีสมุนไพรจำนวน5ชิ้นที่ได้กลั่นเป็นปราณวิญญาณสมุนไพรออกมาหากว่าควบคุมความหนาแน่นของปราณวิญญาณสมุนไพรเอาไว้ได้ไม่ดีพอ มันก็จะระเหออกจนอาจไม่เหลือมากพอที่จะควบแน่นเป็นเม็ดยาได้ แต่สำหรับพวกที่เป็นนักพรตเม็ดยาแม้ว่าจะมีการสูญเสียปราณวิญญาณสมุนไพรไปบ้างแต่มันก็ไม่ได้ถือว่ามากมายเมื่อเทียบกับผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆปราณวิญญาณสมุนไพรที่กำลังระเหฟุ้งออกมาในอากาศในสายตาของเฉินเซี่ยงคิดว่าหากรวบรวมมันได้ก็จะทำให้เขาสามารถควบแน่นเป็นเม็ดยาได้ ต้องลองตั้งสมาธิควบแน่นเป็นเม็ดยา ในตอนนี้เตายาของเฉินเซี่ยงปรากฏก้อนกลุ่มปราณที่เกิดจากการรวมตัวกันอย่างหนาแน่นจำนวน3ก้อน แต่นั่นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาสามารถควบคุมได้ง่ายเนื่องจากมันมีความผันผวนด้วยอำนาจพลังที่รุนแรงจนส่งผลให้เกิดการปะทุและระเบิดขึ้น การระเบิดทำให้เตาปรุงยาได้รับผลกระทบโดยตรงจนเตาลอยขึ้นสู่อากาศจากอำนาจพลังปราณ เม็ดยามังกรโลหิตที่ล้มเหลวจะส่งผลให้มีไอหมอกสีแดงหนาแน่นล่องลอยฟุ้งอยู่ในอากาศ เตาหลอมระเบิด แม้ว่าเตาหลอมของเฉินเซี่ยงจะระเบิดแต่ก็ทำให้คนอื่นๆหัวเราะเยาะเขาได้ไม่นานเนื่องจากว่าพวกเขาได้ค้นพบแล้วว่าปราณวิญญาณสมุนไพรที่กระจายตัวออกมามันบ่งบอกได้ว่าเป็นระดับที่สามารถควบแน่นเป็นเม็ดยาได้ทั้งๆที่เพิ่งเริ่มการปรุงยามาได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆอีกทั้งระดับความหนาแน่นของปราณวิญญาณสมุนไพรรำกังไมที่อยู่ในเตาปรุงยาก็มีความปริมาณมากพอที่จะควบแน่นเป็นเม็ดยาจำนวน2เม็ด เกี่ยวกับนักพรตเม็ดยานั้นเป็นเรื่องหาพบได้ยากมากที่จะมีนักพรตเม็ดยาในขั้นระดับเทพแท้จริง เฉินเซี่ยงขับเคลื่อนพลังเทพทันทีนั้นปราณวิญญาณสมุนไพรที่ทะลักออกก็ค่อยๆหลั่งไหลเข้าไปยังเตาปรุงยาอีกครั้งแล้วจึงเริ่มขั้นตอนการปรุงยาของเขาต่อไป นั่นเขากำลังทำอะไร หรือว่าเขากำลังจะสกัดกลั่นเม็ดยานักพรสมีแสงด้วยสมุนไพรที่น้อยนิดนั่น ก่อนหน้านี้คิดว่าเขายังไม่ได้เริ่มขั้นตอนการปรุงยานั่นเป็นเพราะว่าเปลวเพลิงของเขาไม่ได้มีกลิ่นอายเพลิงที่สัมผัสได้ชัดเจน แต่แท้จริงแล้วเขาได้ดำเนินการมาถึงขั้นกลั่นสมุนไพรแล้วยิ่งไปกว่านั้นแล้วมันหนาแน่นจนทำให้เกิดการระเบิดของพลังปราณจนอาจทำให้เตาแตก ผู้เชี่ยวชาญในการปรุงยาล้วนทราบได้แล้วว่าเฉินเซี่ยงมีวิธีการมากมายแต่เดิมแล้วพวกมันคิดว่าเฉินเซี่ยงเพิ่งจะฝึกฝนปรุงยามาได้ไม่นานก็น่าจะไม่สามารถปรุงเม็ดยานักพรสมีแสงขึ้นมาได้ การระเบิดตัวเตาหลอมยาเมื่อครู่ที่ผ่านมาทำให้เฉินเซี่ยงสามารถสัมผัสได้ถึงอำนาจพลังที่หนาแน่นของก้อนกลุ่มปราณวิญญาณสมุนไพรทั้งสามที่กระทบเข้าหากันจนเกิดการระเบิดขึ้นทำให้เขาคิดว่ามันกำลังจะก่อให้เกิดสิ่งที่เรียกรัศมีแสงเพียงแต่ว่าการควบคุมของเขาไม่ดีพอจึงเกิดการระเบิดของเตา มันเป็นช่วงเวลาแห่งการควบแน่นเม็ดยาที่จะต้องควบคุมก้อนกลุ่มปราณให้หลอมรวมเข้าด้วยกันและนั่นจะก่อให้เกิดเป็นรัศมีแสง เฉินเซี่ยงกำลังเร่งมือกลั่นปราณปราวินสมุนไพรอีกครั้งเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการควบแน่นเม็ดยา ตอนนี้ในเตามี5กลุ่มไอหมอกสีแดงที่หนาแน่นแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะประสบความล้มเหลวแต่ปราณวิญญาณสมุนไพรที่หายไปจากการระเบิดก็เป็นเพียงส่วนน้อยมาก อีกทั้งเขายังสามารถกลั่นออกมาจากตัวสมุนไพรได้อีกครั้ง ดังนั้นจึงไม่ถือว่าเป็นความสูญเสียมากมายแต่อย่างใด กลุ่มไอหมอกสีแดงหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆจนกลายเป็นก้อนพลังปราณวิญญาณสมุนไพรพร้อมกับที่เขากำลังควบคุมมันให้หลอมรวมเข้าด้วยกันทั้ง5ลูก เตาปรุงยาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงจนในที่สุดก็ระเบิดอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเขามีการควบคุมที่ดีมากในครั้งนี้แม้ว่าเตาจะระเบิดแต่ปราณวิญญาณสมุนไพรก็ไม่ได้ระเหออกมา เมื่อได้เห็นว่าเตาของเฉินเซี่ยงเริ่มมีการระเบิดขึ้นอีกครั้งหลายผู้เชี่ยวชาญที่เข้าแข่งขันก็จ้องมองด้วยความมุ่งร้ายพร้อมขบคิดว่าการปรุงเม็ดยานักพระสมีแสงด้วยเวลารวดเร็วเช่นนี้มันไม่มีทางเป็นไปได้ เฉินเซี่ยงจ้องมองไปยังเตาปรุงยาพลันหัวใจปรากฏเป็นสุข นี่คือรัศมีแสง ไม่แปลกใจเลยที่มันจำเป็นต้องใช้จำนวนวัตถุดิบมากกว่า1ชิ้นนั่นเป็นเพราะทำให้เกิดตัวยาที่บริสุทธิ์มาก หลังจากที่โสมังกรโลหิตกลั่นตัวเป็นไอหมอกสีแดงทว่าในเตาปรุงยาก็มีไอหมอกสีทองบางๆปรากฏขึ้นและนั่นก็คือรัศมีแสง ตอนนี้มันเพียงพอที่จะสร้างเม็ดยานักพระสมีแสงจำนวน 2-3 เม็ดยา หากว่ายังเกิดการระเบิดขึ้นอีกก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรหากว่าไม่มีการแข่งขันการปรุงยาครั้งนี้ขึ้นเขาจะไม่สามารถเข้าใจการปรุงเม็ดยาที่ปรากฏรัศมีแสงได้รวดเร็วเช่นนี้ หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็เริ่มทำสิ่งที่คนอื่นไม่สามารถเข้าใจได้นั่นคือการที่เขาได้นำโสมมังกรโลหิตที่เหลือลงไปในเตาทั้งหมดและการกระทำนี้หากว่าล้มเหลวก็หมายความว่าเขาจะไม่มีโอกาสให้แก้ตัว สำหรับความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขาการกลั่นสมุนไพรจำนวน8ชิ้นพร้อมกันน่าจะไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถอีกทั้งยังถือว่าเป็นความท้าทายใหม่ เขาได้ผนึกรัศมีแสงที่ควบแน่นได้มาในครั้งก่อนแยกไว้ต่างหากอีกด้านหนึ่งก่อนที่จะเริ่มกลั่นโสมมังกรโลหิตชุดหลัง เมื่อเริ่มกลั่นสมุนไพรด้วยจำนวนที่มาก จึงมีความยากกว่าครั้งก่อนกว่า10เท่าตัวจำเป็นยิ่งที่เขาจะต้องชะลอความเร็วในแต่ละขั้นตอน5วันผ่านไปของการแข่งขันหลายผู้เชี่ยวชาญก็เปิดเตาปรุงยาพลันส่ายหัวไปมาพร้อมถอนหายใจพวกเขาเหล่านั้นยังไม่มีความคืบหน้าที่ทำให้เห็นรัศมีแสงตามที่หวังเอาไว้ แต่เฉินเซี่ยงไม่ได้เปิดเตาเพื่อตรวจดูอะไรเพราะเขาทราบดีว่าการควบคุมของเขานั้นจะไม่มีปัญหาใดๆและนั่นก็ทำให้ผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆไม่สามารถทราบได้ว่าภายในเตายาของเขามีสิ่งใดอยู่5วันที่ผ่านไปสำหรับผู้ชมในการแข่งขันไม่ถือว่ายาวนานเพราะพวกเขาแต่ละคนมีช่วงเวลาที่ยาวนานกว่าหมื่นหมื่นปี ดังนั้นเพียงแค่การแข่งขันนี้ไม่ถือว่านับเป็นอันใด เอาล่ะเตรียมพร้อมเรียบร้อย เฉินเซี่ยงสูดหายใจเข้าเต็มปอดเขาพร้อมแล้วสำหรับการควบแน่นเม็ดยาสำหรับปราณวิญญาณสมุนไพรที่เตรียมไว้ด้วยสมุนไพร8ชิ้นที่เป็นจำนวนมากจะต้องบรรจงผสานก้อนพลังปราณเหล่านั้นเข้าด้วยกันเพื่อก่อให้เกิดรัศมีแสง โชคดีที่เป็นเตาเทพหากว่าเป็นเตาหลอมมังกรเพลิงมันจะต้องระเบิดไปนานแล้วเมื่อเขาขับเคลื่อนพลังเทพมันก็ส่งผลให้เกิดความผันผวนอย่างรุนแรงในเตาปรุงยา เฉินเซี่ยงเริ่มขั้นตอนการควบแน่นก้อนพลังปราณทั้ง8ในเตายาทันทีนั้นก็ปรากฏแสงพร้อมกับที่ก้อนกลุ่มปราณเริ่มกระทบเข้าหากันจนเกิดคลื่นพลังปราณที่รุนแรง เตาปรุงยาของเฉินเซี่ยงดังขึ้นอีกครั้งทันทีนั้นหลายผู้เชี่ยวชาญก็หันไปจับจ้องอย่างรวดเร็วแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เห็นว่ามีปราณทะลักออกมาจากเตาก็ตามแต่การสั่นสะเทือนของเตาก็เป็นสัญญาณที่บอกได้ว่าอาจจะมีการระเบิดเกิดขึ้น เฉินเซี่ยงในตอนนี้ยังคงท่าทีสงบนิ่งทว่าเริ่มมีเหงื่อซึมจับบนใบหน้าเขาไม่ทราบเลยว่าผู้เชี่ยวชาญคนอื่นมีวิธีการใดถึงไม่มีผลกระทบที่ทำให้เตาไม่สั่นสะเทือนอย่างเขา แต่แม้ว่าเตาของเขาจะมีการสั่นสะเทือนทว่าผลลัพธ์ของมันก็ถือว่าดีมาก ซึ่งในเวลานี้ในเตาปรุงยาของเขาเต็มไปด้วยรัศมีแสงที่ทำให้เขามีความตื่นเต้นเป็นสุข ไม่คิดเลยว่าการสกัดกลั่นแบบนี้จะทำให้เพิ่มคุณภาพเป็นรัศมีแสงได้ด้วยกลุ่มก้อนพลังปราณในตอนนี้หากกลั่นเป็นเม็ดยานักพรตก็คาดว่าจะได้สัก15เม็ด เฉินเซี่ยงตรวจสอบเตาปรุงยาของเขาอย่างถี่ถ้วนซึ่งยังไม่พบกับปัญหาใดๆนอกเหนือจากนั้นก็ทำให้เขาเริ่มถ่ายเทพลังเทพมากขึ้นเพื่อดำเนินขั้นตอนสุดท้าย ศิษย์พี่รองเตาที่ท่านขายให้กับเขาจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ข้าเห็นมันระเบิดไปแล้ว3 ครั้งหวังจิงชื่อกล่าวถามไปยังหยวนไปปิงเมื่อได้เห็นการระเบิดในระหว่างที่เฉินเซี่ยงกำลังปรุงยา เตาปรุงยานี้แม้ว่าจะไม่ได้ยอดเยี่ยมแต่สำหรับการปรุงเม็ดยานักพรตระดับต่ำย่อมไม่แตกหักง่ายๆแต่นอกเหนือจากนั้นข้าเองก็ไม่แน่ใจ เสี่ยวโฉกล่าวแทรกยิ้มยิ้มว่าไม่ต้องห่วงเลยท่านอาจารย์ของเขาเป็นนักปรุงยาที่ไร้เทียมทานด้วยพรสวรรค์ของเขาจะสามารถสร้างเม็ดยานักพรตมีแสงได้อย่างแน่นอน เหล่าสาวกวิหารเทพสยบปีศาจยังคงไม่สามารถเชื่อในคำของเสี่ยวโฉได้เพราะพวกเขาเหล่านั้นไม่เคยได้ประจักษ์ต่อการปรุงยาของเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงได้เห็นรัศมีแสงที่เรืองรองมากขึ้นก็เป็นสุขใจด้วยจำนวนนี้จะสามารถกลั่นเป็นเม็ดยานักพรตได้ถึง15เม็ดยา ไม่ดีแล้วควบแน่นเม็ดยานักพรตมีแสงไม่ง่ายเลย เฉินเซี่ยงได้ทดลองควบแน่นเพียงเล็กน้อยก็ทราบได้ว่ามันมีอำนาจพลังต้านทานที่แข็งแกร่ง ดังนั้นมันจำเป็นที่จะต้องถ่ายเทขับเคลื่อนพลังเทพอย่างระมัดระวังเป็นที่สุดเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่รุนแรง สกัดกลั่นสุดขั้ว เฉินเซี่ยงนำภาพร่างหยินหยางออกมาพร้อมกับที่วางลงก่อนที่จะทำให้มันค่อยๆหมุนวนอย่างช้าๆหากว่าไม่ทำเช่นนี้แล้วเขาจะไม่สามารถดำเนินขั้นตอนนี้ต่อไปได้เพราะเขาจะไม่สามารถใช้พลังเทพเพื่อควบแน่นเป็นเม็ดยาได้เลย ตอนนี้ภาพร่างหยินหยางยับยั้งอำนาจพลังต่อต้านแม้ว่าเขาจะสามารถดำเนินขั้นตอนได้ด้วยวิธีนี้แต่มันก็จะต้องเป็นไปอย่างช้าๆเพื่อความมั่นคงจะต้องใช้เวลาเฉินเซี่ยงกล่าวกับตนเองก่อนสูดหายใจลึกพร้อมจดจ้องไปยังเตาที่เริ่มสั่นสะเทือนทุกขณะ ไม่ดีแล้วเตาจะพังแล้วงั้นเหรอ ในตอนนี้เตาปรากฏรอยร้าวขึ้นมาอำนาจพลังปราณรัศมีแสงที่ปรากฏบนเม็ดยา15เม็ดนั้นรุนแรงเกินไป เมื่อได้เห็นรอยร้าวของเตาผู้เชี่ยวชาญการปรุงยาในชุมนุมวิหารเทพก็ขมวดคิ้วสงสัยเนื่องจากแม้เตายาของเฉินเซี่ยงจะมีรอยร้าวจำนวนมากแต่การกลั่นเม็ดยายังคงดำเนินต่อไปแม้ว่าเตาจะแตกจนเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ด้านในแล้วก็ตาม เตายาของเฉินเซี่ยงนั้นมีค่าเพียงไม่กี่เหรียญเทพเท่านั้นไม่ว่าคุณภาพจะดีหรือไม่แต่มันก็เป็นถึงเตาเทพแต่การที่มันแตกร้าวในตอนนี้ทำให้หลายคนคิดว่ามันเป็นเตาเทพที่คุณภาพแย่ เฉินเซี่ยงทราบได้ชัดเจนแล้วว่าที่เตาของเขาแตกร้าวมันเป็นผลกระทบจากความดันที่รุนแรง ดังนั้นเขาจึงใช้พลังเทพห่อหุ้มมันเอาไว้เพื่อไม่อำนาจพลังภายในเตารั่วไหลออก แต่มันก็ทำได้เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ตราบใดที่แรงดันอันเกิดจากอำนาจพลังที่เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นในทุกขณะก็ดูเหมือนว่ามันจะเหนือการควบคุมของเขาไปแล้ว จะจบแบบนี้ไม่ได้เฉินเซี่ยงในตอนนี้เหงื่อไหลซึมไปทั่วร่างกาย ตอนนี้เขาจำต้องถ่ายเทพลังเทพเพื่อประคองไปเท่านั้น ยังถือว่าโชคดีที่เขามีเตาหลอมจำแลงที่เขาใช้งานอยู่บ่อยครั้งดังนั้นเขาจึงใช้เตาหลอมจำแลงห่อหุ้มซ้อนทับเตาเทพทันที ทว่าการใช้งานเตาหลอมจำแลงในครั้งนี้มันมีความยากมากขึ้นเนื่องจากเขาจะต้องควบแน่นเม็ดยาในขั้นตอนสุดท้ายที่ซึ่งเป็นเม็ดยานักพรสมีแสงจำนวน15เม็ดมันจึงมีอำนาจพลังที่ผันผวนเป็นแรงดันมหาศาล แม้ว่าในตอนนี้มันจะเป็นตัวช่วยให้กับเขาก็ตาม เตาเทพยังคงแตกร้าวอย่างต่อเนื่องหากว่าเขามีเตาเทพที่ดีก็คงจะไม่ต้องมากังวลในสถานการณ์เช่นนี้เลย ก่อนหน้านี้เขาคิดจะซื้อเตาเทพนี้เพื่อมาปรุงเม็ดยานักพรตระดับกลางเสียด้วยซ้ำทว่าการกลั่นเม็ดยานักพรตสมีแสง อีกทั้งยังเป็นจำนวน15เม็ดยาถึงจะเป็นเม็ดยาระดับต่ำแต่ด้วยจำนวนที่มหาศาลเช่นนี้ก็นับว่าอยู่ในระนาบสูงแล้ว อดทนเอาไว้ เพื่อชัยชนะเฉินเซี่ยงในตอนนี้ไม่สนใจสิ่งใดต่อไปแล้วเพื่อการได้มาซึ่งเม็ดยานักพรตสมีแสง15เม็ดยาแม้ว่ามันจะเป็นครั้งแรกในการปรุงเม็ดยานักพรตที่มีรัศมีแสงก็ตามไม่ว่ากรณีใดๆเขาก็จะไม่ยอมแพ้ ด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เฉินเซี่ยงเข้าใจในเรื่องสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ชัดเจนด้วยการสนับสนุนจากทุกสิ่งอย่างเท่าที่คิดออกเม็ดยานักพรตสมีแสง15เม็ดยาเริ่มค่อยๆหดตัวผสานขณะเดียวกันทางด้านของเตาปรุงยาเองก็เริ่มเกิดรอยปริแตกมากขึ้นจนคุมไม่อยู่ กลุ่มเทพทั้งหลายเมื่อได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล้วนตะลึงงันเนื่องจากด้านในเตาปรุงยามีอำนาจพลังที่ผันผวนอย่างมหาศาลซึ่งกำลังถูกควบคุมอยู่ นักพรตเม็ดยาหลายคนตกตะลึงอย่างที่สุด เมื่อได้เห็นการปรุงยาของเฉินเซี่ยงตั้งแต่เริ่มต้นตลอดมาถึงตอนนี้เขาไม่ได้สูญเสียปราณวิญญาณสมุนไพรไปอย่างเปล่าประโยชน์เลยแม้แต่น้อยยอต้องทราบว่าพวกนักพรตเม็ดยาเหล่านั้นพยายามที่จะกักเก็บปราณวิญญาณสมุนไพรเอาไว้ด้วยความสามารถทั้งหมดที่มีแต่ก็ยังคงสูญเสียไปเป็นจำนวนที่ถือว่าไม่น้อย แต่เฉินเซี่ยงที่ได้กลั่นวัตถุดิบจำนวนมากถึงได้เป็นก้อนพลังปราณทั้ง8มันกลับกลายเป็นว่าเขาสามารถกักเก็บปราณวิญญาณสมุนไพรได้ทั้งหมดมันบ่งบอกได้ชัดเจนว่าเขาเก่งกาจเพียงใดจนบางทีพวกนั้นเริ่มคิดว่าเขาอาจจะปรุงเม็ดยานักพรตสมีแสงได้ในอีกไม่ช้า เตายากำลังจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆหยวนไปปิงกล่าวกระซิบ และแล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่กล่าว พริบตานั้นเองเตายาของเฉินเซี่ยงก็กลายเป็นผุยผงพร้อมกับที่มีแสงสีแดงฉานและสีทองอร่ามทะลักออกอย่างรุนแรงไปทั่วจนทำให้ลานประลองนั้นปกคลุมไปด้วยแสงสีแดงและสีทองที่ผสมกันจนคล้ายสีเลือดแห่งขุมนรก แม้ว่าเตายาของเฉินเซี่ยงจะแตกสลายไปอย่างไรก็ตามที่ชั้นด้านนอกมันยังมีเตาหลอมจำแลงคอยรองรับไว้อีกชั้นหนึ่งจึงทำให้ไอหมอกหรือพลังปราณวิญญาณสมุนไพรไม่ทะลักออกไป เกือบจะสำเร็จแล้ว เฉินเซี่ยงขบฟันแน่นเขาไม่รู้ตัวว่าเหล่าระดับเทพสวรรค์ได้พยายามใช้พลังเทพต่อต้านอำนาจจากแสงสีแดงปนทองที่ออกมาจากเตาหลอมจำแลงเพื่อทำให้มันหยุดลงทว่าเทพแห่งการลงทัณฑ์ได้ใช้พลังของตนยับยั้งการกระทำนั้นเอาไว้ ไม่มีเตายาแล้ว แต่เขายังสามารถดำเนินขั้นตอนต่อไปได้อย่างน่าเหลือเชื่อ หยวนไปปิงกล่าวขึ้นพร้อมหรี่ตาจ้องมองผ่านแสงสีแดง นั่นมันเม็ดยานักพรตสมีแสงจำนวน15เม็ดยา โดยที่ไม่มีเตาปรุงยา ผู้นำวิหารกล่าวอย่างตกตะลึงขีดสุด ชนิดของเปลวเพลิงนั่นมันแปลกประหลาดมาก เมื่อจู่เจ้าจ้องมองลอดผ่านแสงสีแดงฉานนั้นไปก็มองเห็นเปลวเพลิงรังสรรค์ของเฉินเซี่ยงที่กำลังถูกใช้งานอยู่ นักพรตเม็ดยาที่เข้าร่วมแข่งขันทราบดีว่าแสงที่ส่องสว่างออกมาด้านนอกของเฉินเซี่ยงนั้นคือเรื่องปกติในการรบรุงเม็ดยารัศมีแสง เพียงแต่ระดับความรุนแรงนั้นหาพบได้ยากยิ่ง 15 เม็ดยา เฉินเซี่ยงสูดหายใจเข้าก่อนที่จะขับเคลื่อนพลังเทพเป็นครั้งสุดท้ายเพื่อควบแน่นเม็ดยาทั้ง 15 เม็ดยานักพรตได้ควบแน่นพร้อมกับที่ตอนนี้มีแสงสีทองขุ่นๆก่อตัวรอบนอกเม็ดยาพริบตาเดียวนั้นเองมันก็สว่างจ้าพลันสดใสพร้อมกับที่เม็ดยาทั้ง15เม็ดลอยขึ้นมาตรงตำแหน่งของเฉินเซี่ยง เมื่อได้เห็น15เม็ดยานักพรตมังโกรธผู้ที่เข้าร่วมชุมนุมวิหารเทพก็อุทานขึ้นมาพร้อมๆกัน บัดนี้ทุกคนทราบแล้วถึงผลแพ้ชนะ นั่นก็คือเฉินเซี่ยงที่สามารถปรุงยาสำเร็จเป็นคนแรก มันเป็นชัยชนะที่ไร้ข้อครหาใดๆเขาสามารถปรุงยาสำเร็จได้ก่อนผู้เชี่ยวชาญคนอื่นๆอีกทั้งยังมีจำนวนมากถึง15เม็ดยาที่แม้แต่นักพรตเม็ดยายังต้องปรุงเม็ดยานักพรตสมีแสงด้วยวัตถุดิบ5ชิ้นต่อ1เม็ด ทักษะกลั่นสวรรค์ช่างสมคำร่ำลือนักพรตเม็ดยาฉายเสียแห่งวังธิดาสวรรค์กล่าวยกย่องขึ้นพร้อมกับที่นางเปิดเตาปรุงยาของนางเผยให้เห็นปราณวิญญาณสมุนไพรที่เริ่มก่อตัวควบแน่น แต่เมื่อนางพ่ายแพ้แล้วจึงหยุดมือไม่ดำเนินการต่อ เฉินเซี่ยงยิ้มให้นางเนื่องจากเขาไม่ได้แสดงออกใดๆแม้แต่นิดว่าตนได้ใช้ทักษะกลั่นสวรรค์ในช่วงไหน ทางด้านนักพรตเม็ดยาคนอื่นๆที่เคยแสดงความเย่อหยิ่งในตอนนี้สีหน้าของพวกมันบูดเบี้ยวอย่างยิ่งที่ได้พ่ายแพ้ให้กับเด็กน้อยที่เพิ่งจะเคยได้ยินชื่อเม็ดยานักพรตสมีแสง ก่อนหน้านี้มีผู้เชี่ยวชาญจำนวนมากเยาะเย้ยเขาทว่าตอนนี้กลับกลายเป็นว่าหายไปหมดสิ้นไม่หลงเหลือแม้แต่เงา ความสามารถของเฉินเซี่ยงที่แสดงออกมาทำให้เหล่าเทพสวรรค์ตกตะลึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเทพเม็ดยาที่ซ่อนตัวอยู่ในชุมนุมวิหารเทพก็ยังตกตะลึงพร้อมกับที่ประเมินตนเองว่าจะทำอย่างเดียวกับเฉินเซี่ยงได้หรือไม่ 55 วิหารเทพสยบปีศาจของเราชนะในการแข่งขันแรก ผู้นำวิหารกล่าวพร้อมหัวเราะเสียงดังพร้อมกับที่มองไปยังวิหารอื่นๆด้วยสายตาชิงชัง ทางด้านเทพแห่งการลงทัณฑ์ที่แสดงออกอย่างสุขุมก็ยังแอบประทับใจในตัวเฉินเซี่ยงไม่น้อยพร้อมกับที่ทราบดีว่าเฉินเซี่ยงได้ทำอะไรและได้รับอะไรบ้างในตอนที่อยู่ในแดนเทพจองจำเพราะเขาสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน วิหารเทพสยบปีศาจชนะในการแข่งขันครั้งนี้ดังนั้นพวกเขาจะได้รับคะแนน1แต้มและขึ้นไปรั้งอันดับ1ของตารางคะแนน เทพแห่งการลงทัณฑ์กล่าว เฉินเซี่ยงได้แสดงความสามารถอันยอดเยี่ยมจากทักษะกลั่นสวรรค์ต่อหน้าทุกคนในชุมนุมวิหารทำให้พวกเขาทราบแล้วว่าเหตุใดจักรพรรดิปีศาจนรกจึงหมายปองทักษะกลั่นสวรรค์ของเฉินเซี่ยงเป็นเพราะหากว่าได้รับทักษะกลั่นสวนสั่นจะทำให้เหล่าเทพเม็ดยาสามารถปรุงเม็ดยาปราณเทพได้ในระดับสุดยอด ด้วยเหตุผลที่ว่ามานี้มันก็ทำให้ผู้ที่เป็นศัตรูกับวิหารเทพสยบปีศาจหวาดหวั่นทันทีเพราะเฉินเซี่ยงผู้นี้จะเติบใหญ่ขึ้นจนเป็นเทพเม็ดยาในที่สุดและนั่นจะเป็นเรื่องที่ไม่น่ายินดีสำหรับพวกเขาที่เป็นศัตรูของวิหารเทพสยบปีศาจเนื่องจากวิหารที่มีเทพเม็ดยาย่อมถือว่ามีสมบัติล้ำค่าไม่อาจประเมินคุณค่าเป็นเหรียญเทพไว้ในครอบครองแม้แต่เทพแห่งความมั่งเองก็ยังต้องการที่จะมีเทพเม็ดยาอยู่ในวิหารเช่นกัน เหยาซวงและเฉินเซี่ยงเดินออกจากลานประลองพร้อมกับที่ได้ยินเสียงชื่นชมตลอดทางเดินเมื่อมาถึงก็พบกับผู้นำวิหารที่กำลังยืนยิ้มให้พลางตบไหล่เขา2-3 ครั้ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ